สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวลัคนาราศีธนูนะคะ Alisa Magician Tarot ค่ะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวธนูนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2566 นะคะ เดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ขออนุญาตสุขสันต์วันเกิดเพื่อนๆคนโสดสนิทชาวธนูทุกคนเลยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของคุณนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดก็สมหวังดังปรารถนาค่ะ ในเรื่องของความรักล่ะชาวธนูคนโสดจะเป็นเช่นไรแม่หมอเปิดไพ่บางส่วนแล้วนะคะ การทำนายในครั้งนี้ใช้ไพ่ทาโร่ออราเคิลและโหราศาสตร์ไทยค่ะ เป็นการทำนายรวมไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ หยิบแต่สิ่งดีๆไปนะคะ สิ่งไหนไม่ดีต่อใจทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะ ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ยอดวิวตกนะคะช่วงนี้ <laughs> โอเค เราไปดูกันเลยในส่วนของไพ่ Oracle ค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรค่ะ พลังงานภาพรวมในเดือนธันวาคมคะ เดือนเกิดของเพื่อนๆคนโสด Enjoy the journey เป็นช่วงเวลาของการที่ไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณเนี่ยมีความสุขกับการเดินทางของคุณ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังมีคำถามหรือคุณกำลังสงสัยว่าคุณกำลังเดินไปในจุดที่ถูกต้องหรือเปล่า ใช่ทางที่คุณควรจะเดินไหมนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยตั้งมั่นนะคะ แล้วก็ เชื่อว่าเส้นทางของ 1 เลือกให้ดี 2 จงมีความสุขกับเส้นทางทุกๆเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่ ชาวธนูตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณยังคงถอยหลังอยู่นะคะแต่ได้มาตรฐานราชาโชคในเรือนปุตตะ บางคนกำลังสงสัยว่าฉันเนี่ยเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ปุตตะคือการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ การลงทุน การ initiative การทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ในเรื่องของการที่ว่าทำใหม่ๆบางคนกำลังสงสัยว่าฉันอะ มันโอเคไหมมัน work ไหมมันจะไปยังไงมันจะดีไหมนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยทบเวลาดาวประจำตัวถอยหลังก็คือทบทวน คุณไม่ได้ถอยเดือนนี้นะ คุณเริ่มถอยมาตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาแล้ว ซึ่งอีกแค่ประมาณ 1 เดือนนิดๆ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณจะหยุดนิ่ง ไม่หยุดเดินเป็นปกติแล้วค่ะ ในวันที่ 8 มกราคมนะคะอีกเดือนนิดๆนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ อะไร ประคับประคองไปก่อนแล้วกันเนาะแม่หมออยากจะแนะนำแบบนี้ เพราะว่าเวลาเราตัดสินใจอะไรที่มันใหญ่ๆ ในช่วงที่ดาวประจำตัวเราเดินไม่ปกติอะค่ะ มันจะทำให้เรายังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนแปลงได้อยู่ แล้วเราอาจจะมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดก็ได้ อันนี้แม่หมอขออนุญาตให้ทริคไว้นะคะ ไพ่ใบที่ 2 ค่ะ Get ready for the new horizons นะคะ far away places เดือนนี้อาจจะเป็นช่วงเดือนค่ะ ที่ตัวของคุณเองอาจจะมีโอกาสเดินทาง ท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปที่คุณอาจจะมีการแก้ไขสิ่งนั้นสิ่งนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เชื่อว่าเดือนตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกับคุณ ทั้งด้านดีและด้านที่คุณจะต้องแก้ไขปัญหาเนาะนะคะ แต่ว่าให้เชื่อว่าเนี่ยคุณจงเตรียมพร้อมที่คุณจะได้ต้อนรับ โอกาสครั้งใหม่ การท่องเที่ยวครั้งใหม่ ชีวิตใหม่ เส้นทางใหม่นะคะหรือความรักครั้งใหม่นะคะ ก็จงเตรียมพร้อมนะคะ บางคน far away places ก็คือคุณอาจจะกำลัง plan ที่คุณจะเดินทางไปในที่ไกลๆค่ะ ธันวาคมเนี่ยมันเป็นช่วงเดือนสุดท้ายของปีเนาะเป็นช่วงที่เราอาจจะมีการ take vacation นะเป็นวันหยุดประจำปีใช่ไหมคะ วันสิ้นปีวันปีใหม่เทศกาลที่เราจะไปพักผ่อนต่างจังหวัดต่างประเทศก็เป็นไปได้ พลังงานตัวตนของคุณได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ คนโสดสนิทชาวธนู ตัวตนของคุณยังคงอยู่ในจุดที่มีความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของบ้านช่องที่ดิน อสังหาริมทรัพย์นะคะ ได้มาตรฐานราชาโชค เพราะดาวประจำตัวคุณและดาวบ้านของคุณอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคือดาวเดียวกัน และเขาได้มาตรฐานราชาโชคในรอบ 12 ปีนะคะ แม้ว่าจะถอยหลังแม่หมอมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะที่เป็นคนรู้จักกันนะคะ เขาลัคนาธนู ซึ่งตอนนี้ท่านกำลังสร้างบ้านนะคะ แล้วก็กำลังจะเริ่มต้นกิจการใหญ่เลย แต่ตอนนี้ บ้านที่ท่านกำลังสร้างเนี่ยมันมีเหตุให้เขาเรียกอะไรล่าช้า จากช่างเอ่ยทีมช่างเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังชะงักชะงักไว้อยู่นะคะ แต่ก็กำลังพยายามที่จะ ทำให้มันเสร็จเนาะนะคะทีนี้ อย่าลืม 1 2 3 4 ราหู 4 ของคุณนะคะ ดาวพระราหูเนี่ยยังคงอยู่ในเรือนที่ 4 ของคุณราหู 4 เนี่ยมันทำให้เราอ่ะเขาเรียกอะไรมันเป็นจุดพินทุบาทนิดนึงนะคะ ในเรื่องที่เราอยากจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยหรือแม้กระทั่งว่าบ้านช่องทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์เนี่ยให้เราเนี่ยใจเย็นๆนะคะ เพราะการเงินของคุณยังคงโดดเด่นอยู่ค่ะ คุณถือเหรียญคุณเป็นเด็กถือเหรียญบางคนเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แต่เงินมันเริ่มเข้าค่ะ เพราะดาวการเงินของคุณเดินเป็นปกติแล้ว ดาวเสาร์ยังคงได้อุดมนรเกณฑ์จรในตำแหน่งนี้ อ่ะเรามาดูกัน ไพ่เด็กถือเหรียญก็ยังบอกว่าเฮ้ยความรักล่ะแล้วความรักกับแม่หมอเดี๋ยวแม่หมอเล่าให้ฟังนะคะ เราไปดูกันก่อนว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณไปเจออะไรมาบ้างค่ะ Six of Pentacles นะคะ Ace of Wands The Green Man and Harvest คุณอาจจะไปเจอรักที่มันเป็น karmic นะ บางคนอาจจะรักๆเลิกๆนะคะ หรือไปเจอกับความสัมพันธ์ที่มัน เหมือนกับมีทั้งความสุขและมีความทุกข์ในเวลาเดียวกันนะคะ บางคนไปเจอกับความสัมพันธ์ที่แบบเป็นเหมือน คนที่ตามกันมาตั้งแต่ในอดีตชาติเนาะหรือที่เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรอย่างนี้ก็ได้เนาะนะคะ คือมีทั้งมาให้ทั้งบทเรียนค่ะ และให้ทั้งความสุขให้กับเรานะคะบางคนเลิกกันไปแล้วก็กลับมาใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้ ความสัมพันธ์ของคุณในอดีตมันมีการให้และรับไม่เท่ากันนะคะ Six of Pentacles คนนึงก็ให้คนนึงก็รับอยู่ฝ่ายเดียว แต่มันก็มีความมั่นคงค่ะ ในแง่ของการที่คุณอาจจะเจอกันจากการทำงานจากการทำธุรกิจหรือคุณเป็น partner กันก็ได้ หรือคุณอาจจะเจอกันจากการที่คุณไปเข้าสังคมงานเลี้ยงเพื่อนฝูงสังคมแนะนำกันให้ก็ได้ แต่ความสัมพันธ์ของคุณนั้นคุณต้องการมีใครคนใดคนหนึ่งต้องการอิสระส่วนอีกคนหนึ่งนะต้องการความชัดเจนหรือความจริงจังแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคะ ทีนี้ดาวปัตตานีคู่ครองของคุณเนี่ยเขาคือดาวพระพุธเนาะส่วนดาวประจำตัวของคุณคือดาวพระพฤหัสในทางโหราศาสตร์ไทยค่ะเขาเรียกว่าเป็นคู่ เป็นคู่ คู่วิชาการนะคะ คู่วิชาการแปลว่าอะไร 5 4เนี่ยคือคู่วิชาการ วิชาการก็คือการงานเนาะ การที่คุณแบบอ่ะ มันจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับกฎหมาย มีเรื่องกับเกี่ยวกับ องค์ความรู้ มีเรื่องของการ support กัน ในเรื่องของการคุณคิด คุณคือปรัชญา เขาคือคำพูด เวลามาเจอกันเนี่ยมันจะทำให้เราแบบรู้สึกพูดแล้วมันเป็นคล้อยตาม คิดไอเดียนู่นนี่นั่นมันจะ support กันค่ะ ไพ่หนึ่งไม้นี่มันเลยทำให้คุณเนี่ยเจอกันจากการทำงานเป็นหลัก โดยส่วนใหญ่คู่ครองของคุณจะมาจากญาติพี่น้อง หรือเรื่องของการทำงานที่ทำให้ หรือ connection ของคุณที่ดึงดูดไปให้คุณเจอกันนะคะ ประมาณนี้ ถามว่าทำไมต้องเล่าดาวเยอะนะคะเพื่อนๆ ช่องนี้เนี่ยใช้ศาสตร์หลายศาสตร์ผสมกันนะคะ มีทั้งไพ่ทาโร่ไพ่ oracle แล้วก็โหราศาสตร์ไทยนะคะ ซึ่งอาจจะมีการ refer เรื่องของดวงดาวบ้างนะคะ แต่ก็ยังไม่หลุดนะคะ จากประเด็นของเนื้อหาของความรักนะคะเราไปดูกันว่าแนวโน้มของความรักที่จะเข้ามาในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไร อัศวินถือถ้วยมาเลยค่ะ ใบแรก ดาวคู่ครองคนรักของคุณคือดาวพระพุธในเปิดเดือนมาเลยนะคะ โคจรทับตัวมีโอกาสที่คุณจะเจอกันนะคะ พุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการงานและก็คู่ครอง ถึงบอกว่ามีโอกาสที่คนคนนี้จะมาจากการทำงานนะคะ มีโอกาสที่คนคนนี้จะมาจากการทำงานและเป็นคนไกลด้วยนะคะ อัศวินควบม้ามาเลยค่ะ ถือถ้วยมาหาเลยนะคะ ในตำแหน่งนี้เขาได้อุดมนรเกณฑ์จร แปลว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอกันตั้งแต่ช่วงต้นเดือนถึงวันที่ 7 ธันวาคม เอาอย่างนี้ละกัน perfect time คือ 1-3 นะคะ1-3 ธันวาคมเป็นจุดที่มีความ stable ที่สุด ในแง่ที่ดาวประจำตัวเขาเนี่ยเดินเป็นปกติ พอวันที่ 3 ธันวาเขาเริ่มถอยหลังและข้ามราศีไปวันที่ 7 แปลว่าอะไรยังเป็นช่วงที่เจอคุย แต่ยังไม่ stable นะคะไพ่เด็กถือดาบมาไพ่ของคนที่ อยู่ในจุดของการที่โฟกัสไปที่ตัวเองเป็นหลัก เด็กถือดาบมีเหตุมีผลเป็นของตัวเอง นี่ energy ของไพ่ธาตุลมนะคะ เขาคือธาตุลมนะคะ คู่ครองของคุณ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอกับชาวธาตุลมที่มีความแปรปรวน ดาวประจำตัวเขาคือดาวพระพุธเป็นดาวที่รวนเรแปรปรวนมากที่สุดในทุกๆดาว และอีกอย่างถอยหลังอีกด้วย แปลว่าคุณจะเจอกับคนที่ตอนแรกมา step ดีเลยอะเดือนนี้มาแบบ แล้วยังไงต่อ <laughs> สักพักนางก็หาย เพราะว่านางจะหายเข้าไปเรือนวินาศนะคะเพื่อนๆทีนี้สามดาบเขาอาจจะเพิ่งเจ็บมาก็เป็นไปได้นะ การที่เขาถอยหลังเข้าไป อาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่เขาหลบไปอยู่ในจุดของตัวของเขา เพราะเขาเพิ่งเจ็บมา ไปเจอรักสามเศร้าเราสามคนมาก็เป็นไปได้ เด็กถือดาบ คนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่มี energy คล้ายๆเด็กในเดือนนี้นะคะแล้วก็เป็นจุดที่เขาอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงด้วยค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการแข่งขัน ยังคงถือไพ่ใบนี้ขึ้นมาอยู่ เพราะอะไร ชิ่งที่2ดาวหลายดวงของเขาเข้าไปอยู่ในเรือนอริ แปลว่าเขาค่อนข้างมีความโดดเด่นนะคะ ในแง่ของปีนี้ดาวพฤหัสให้คุณประโยชน์ ให้คุณงามความดีกับเขามากๆ จนทำให้คนรอบข้างบางคนนะคะ รู้สึกว่าเขาเนี่ยคือคู่แข่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงของการที่เขากำลังต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ ประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ กับคนรอบข้าง มีไพ่10เหรียญแต่ใดๆก็ตามค่ะ ไพ่ของคนที่มีความ stable มีความมั่นคง อาจจะเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีค่ะ เป็นคนที่มีสถานะทางการเงิน สถานะทางครอบครัวที่ดี เป็นคนที่มีความเพียบพร้อมก็เป็นไปได้ หรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีกิจการเป็นของตัวเองก็ได้ เป็นคนที่คล้ายๆเป็นกิจการกงสีนะคะ แม่หมอก็มีน้องท่านหนึ่งนะคะที่ รักมิถุนเนี่ยนะคะ คือเป็นเรือนปัตตานีของคุณเนี่ยเขามีกิจการเป็นของตัวเอง แล้วก็เป็นกิจการขนาดใหญ่ด้วยนะคะของครอบครัว ซึ่ง มองจากตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าในอนาคตไม่มีการเปลี่ยนแปลง น้องคนนี้ก็คือไม่ต้องทำงานก็ได้ <laughs> หมายถึงว่ามีกิจการของที่บ้านรอไว้ให้แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ยกตัวอย่าง ไพ่10เหรียญเนี่ยจะเหมือนแบบว่าครอบครัวมีฐานะหรือตัวของเขา มีความสมบูรณ์แบบระดับหนึ่งนะคะ ระดับหนึ่งแล้วก็ถึงมากเลยแหละเพราะ10เหรียญน่ะนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support อะไรแบบนี้ค่ะ หรือเขาเป็นคนที่รักครอบครัวด้วยนะคะ เพราะว่าดาวเขากับดาวพันธุของเขาคือดาวเดียวกัน เวลาที่เขาไปไหนครอบครัวก็มักจะไปด้วยหรือมีอิทธิพลกับตัวเขาแล้วเขาก็จะชอบอยู่บ้านนะคะ ไพ่สี่ไม้เท้าคือคนที่กำลังต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจนลงหลักปักฐาน คนคนนี้อยากแต่งงานอยากลงหลักปักฐานนะคะ อยากเข้าสู่พิธีมั่นพิธีวิวาห์นะคะ หรือชีวิตเขาเนี่ยก็อาจจะกำลังใกล้เข้าไปถึงแล้ว อัศวินถือถ้วย เดินทางถือถ้วยมาแบบนี้ แสดงว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ หรือหน้าเด็กหรืออ่อนกว่าคุณได้ หรืออาจจะมีลุคมีpersonality ที่ มีความแบบ เหมือนเด็กๆอะค่ะนะคะ แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่มีความซีเรียสนะคะในเรื่องของความรักแม่หมอว่าคนคนนี้ เขาเป็นคนที่ดูแบบกรุ้มกริ่มนะคะ <laughs> เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนกรุ้มกริ่ม เป็นคนมีหลายบุคลิกแล้วกัน นะคะ เพราะเจมินายเขาจะเป็นคนสองราศีเนาะ เขาก็จะมีความหลายบุคลิก บางครั้งก็โรแมนติกค่ะ บางครั้งก็วีนแตกเนี่ย <laughs> ก็เป็นไม่ได้ บางครั้งก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ ก็อาจจะอ่านใจยากอยู่เหมือนกันในช่วงนี้นะคะ <coughs> ที่เราไปดูกันว่าหากเขาเข้ามานะคะ เขาจะ take action ยังไงบ้างค่ะ เรามองว่าคนคนนี้อาจจะเพิ่งเปลี่ยนงานด้วยก็ได้นะคะ หรือกำลังเปลี่ยนงานหรือกำลังเปลี่ยนที่อยู่ค่ะ ก็เป็นไปได้ แต่ไพ่10เหรียญเนี่ยคือความปังเนาะปังในแง่ของการที่ว่าโอเคตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นวัยกลางคนหรือเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณเนาะนะคะแต่ว่าในลักษณะเนี้ยเป็นคนที่มีที่บ้าน support แม่หมออ่านแบบนี้ละกันถ้าไม่ใช่กิจการที่บ้านก็จะเป็นคนที่มีผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านคอย support คอยช่วยเหลือตลอดเวลาค่ะประมาณนี้ Five of Cups Seven of Wands King of Swords Six of Swords แล้วก็ Ten of Wands ค่ะ หากเขาเข้ามานะคะ เขาจะ take action ยังไงบ้าง เรามองเห็นถึงคนที่ยังอาจจะแบบยังผิดหวังกับอะไรเก่าๆอยู่ อะไรเดิมๆอยู่นะคะ Five of Cups เขาอาจจะเพิ่งอกหักมาก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆสำหรับบางคู่บางคนนะ Seven of Wands คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีกำแพงค่ะ หรือชีวิตของเขาอยู่ในช่วงของการต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาอยู่ อย่างที่บอกว่าดาวหลายดวงเข้าเรือนอริของเขาเนาะนะคะ คือตัวเขาไม่ได้เป็นปัญหากับใครหรอกค่ะ แต่ว่าอาจจะมีคนพยายามที่จะมาแข่งขันกับเขาแม่หมอรู้สึกแบบนั้น หรืออาจจะเป็นตัวเขาเองก็ได้นะคะ เวลาดาวเขาเนี่ยพุธเข้าอริบางทีพูดไม่ถูกหูคนอื่นนี่ค่ะก็เป็นไปได้ แต่ใดๆก็ตามค่ะมันจะเป็นการพูดอย่าง เขาเรียกอะไรอะชัดเจนเนาะไพ่ดาบขึ้นเนี่ยจะเป็นความชัดเจนค่ะ sharp ตรงประเด็นนะคะ มีเหตุมีผลมีตรรกะนะคะ energy ของ King of Swords เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาอาจจะดูดุๆก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นช่วงของการโฟกัสไปที่การเรียนการทำงาน การแก้ไขปัญหานะคะ แต่เขาค่อนข้างมีความ มีความไม่ใช่ stable มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ แล้วก็ยัง อยู่ในจุดที่ พยายามควบคุมอุปสรรคปัญหา Six of Swords คนคนนี้เพิ่งเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ toxic หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด เขาอาจจะถูกแทงข้างหลังมา อาจจะออกมาอย่างเจ็บๆเลยอะค่ะ Ten of Wands งานเยอะงานหนักงานเหนื่อยค่ะนะคะ ต้องแก้ไขปัญหาให้คนนั้นคนนี้หรือคนนั้นคนนี้มาพึ่งเอาปัญหามาให้เขาแก้ เวลามีปัญหานึกถึงเขาเลยประมาณนี้นะคะ พอปัญหาเกิดปัญหาจบก็เดินจากเขาไปเลยมาประมาณนี้ก็เป็นไปได้ แม่หมอต้องขอขยายเพิ่มค่ะ ว่าหากคนคนนี้เข้ามาเนี่ย energy ไพ่มันไม่ขึ้นนะ แต่เป็น energy ไพ่ของคนที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดที่มีอุปสรรคเยอะค่ะในช่วงเดือนนี้ งานเยอะงานหนักงานเหนื่อย 3เหรียญ โฟกัสที่งาน โฟกัสที่ความสงบสุข โฟกัสที่การเรียนนะคะ Nine of Wands Energy Block หมดเลย Tower เอาล่ะ Energy ของ Tower ขึ้นมาก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะยังมีจุดที่ยังไม่ stable ยังไม่มั่นคง เขาอาจจะคุยบ้างไม่คุยบ้างก็ได้นะคะ โดยเฉพาะหลังวันที่ 7 ที่ดาวประจำตัวของเขาเนี่ยโคจรเข้าเรือนวินาศนะคะ และไปเจอกับดาวศุกร์ในวันที่ 26 ธันวาคม <coughs> ความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะเจอกัน คุณอาจจะคุยกัน แต่คุณอาจจะไม่ได้เปิดเผย และมันยังเอาแน่นอนอะไรไม่ได้ อาจจะคุยบ้างไม่คุยบ้าง แม่หมอก็ต้องอ่านแบบนี้นะคะ แต่ดาวศุกร์ยังคงให้คุณกับคุณค่ะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนอริและลาภะของคุณเป็นอุดมนรเกณฑ์จรนะคะ ยาวๆเลยค่ะ จนถึงช่วงวันที่ 26 เอาง่ายๆเลยเดือนนี้มีดาวหลายดวงนะคะ ที่เป็นเกณฑ์ที่พิเศษให้กับคุณนะคะ เพื่อนๆ ยกเว้นดาวปัตตนินะคะ หลังวันที่ 7 เนี่ยมันจะยังไม่แน่ไม่นอนนะคะ เพื่อนๆนะคะ เราเลยมองว่า หากเขาเข้ามาในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงที่คุณสามารถพูดคุยได้นะ3เหรียญเหมือนเรียนรู้กันไปก่อน คุยกันไปก่อน เพราะว่าอะไรตัวเขาก็ยังคงอยากเนี่ย Magician ขึ้น แสดงว่าตอนนี้มันเหมือนกับเขาโฟกัสไปที่เรื่องของการทำงาน เรื่องของการอ่านหนังสือ เรื่องของการเรียนต่อ หรือเรื่องของการแก้ไขปัญหาอยู่ค่ะ บางคนอาจจะอยากต้องการเข้าสู่พื้นที่ที่มันสงบสุขก็ได้ หรือเดินทางไปไหว้พระขอพร ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้เนาะ เรือนวินาศมันแปลว่า ต่างประเทศ ต่างจังหวัด อยู่ที่ไกลๆ หรืออยู่คนเดียว ปลีกวิเวกค่ะ ไม่คุยกับใคร หรือไปไหว้พระก็ได้นะคะ เก้าไม้เนี่ยเห็นไหมคะ มีกำแพง มีการบล็อก มีการปิดกั้น อาจจะไม่ได้ถึงกับบล็อกว่าไม่คุยอะ แต่ว่ามันอาจจะแบบคุยบ้าง ไม่คุยบ้าง อะไรประมาณนี้นะคะ หากเพื่อนๆค่ะกำลังตามหาบุคคลที่ซึ่งมีความมั่นใจในตัวเองค่ะ มีตรรกะ มีเหตุผล มีความเฉลียวฉลาดมากๆนะคะ คนคนนี้ มีความเฉลียวฉลาดมากๆ เขาเป็น Magician นี่คือไพ่ประจำตัวของเขานะคะ มีความเฉลียวฉลาด เขามีอาวุธครบเลยนะคะ มีความอ่อนกว่าวัย เป็นเด็ก หรือเป็นคนที่มีบุคลิกคล้ายๆเด็ก สนุกสนาน ร่าเริง ช่างคุยนะคะ ขี้เล่น แล้วก็ จะจริงจัง บางครั้งก็บทจะจริงจังนะก็จริงจังขึ้นมาเลยแต่เดือนนี้ยังเป็นจุดที่ยังไม่ stable นะคะ และถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสว่าจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครในเดือนนี้อย่างรวดเร็วขนาดนั้น ถ้าคุณไม่ได้กำลังตามหาใครสักคนหนึ่งที่แบบ คุณอยากจะ end up <laughs> คุณอยากจะเริ่มต้น คุณอยากจะ start ใหม่ ในเดือนนี้ความสัมพันธ์นี้ตอบโจทย์เนาะนะคะ เพราะอะไรจังหวะที่ดีที่ แม่หมออยากจะแนะนำคือในวันที่ ในวันที่ 9 มกราคมค่ะ ที่ดาวคู่ครองของคุณจะเดินมาทับตัวคุณอีกครั้ง <laughs> ทับตัว ดาวประจำตัวคู่ครองคุณจะโคจรมาทับลัคนาคุณนะคะ ในวันที่ 9 มกราคม และเดินเป็นปกติเนี่ยคือจังหวะที่ดีค่ะ ที่จะเป็นจุดที่อ่ะรอเดือนหน้าแล้วกันนะ เดือนนี้ถ้าเจอก็คุยไปก่อนนะ <laughs> get ready เดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนดีกว่านะคะเพื่อนๆนะคะ get ready คือให้มันพร้อมก่อนอะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเจอแล้วเราเจอในช่วงเวลาที่เขายังไม่พร้อมอ่ะคุยยังไงมันก็ยังคุยแบบไม่ work หรือเปล่าแม่หมอมองแบบนี้นะหรือมันยังจะอยู่ในจุดที่แบบ อ่ะก็ต้องบอกว่าดาวเขาเนี่ยเป็นดาวพุธและเป็นดาวที่เรรวนที่สุดในทุกๆดาว เรรวนไม่พอนะปกติก็นางก็เรรวนอยู่แล้วและนางยังถอยหลังอีก นางก็จะมีความเรรวนของนางไปอีกคูณ2นะภาพออกไหมคะเรรวนในแง่ของการเปลี่ยนใจไปไปมามาเราอาจจะจับทางไม่ถูกก็ได้ อันนี้คือข้อที่1 2เราอาจจะไม่แน่ใจเลยว่าเขารู้สึกยังไงอะไรยังไงเนาะไอ้ energy เขาเต็มไปด้วยความแบบเขาอาจจะด้วยความที่เขาอาจจะเคยผิดหวังมาด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เจ็บมาเยอะอะแม่หมอมองแบบนี้ เจ็บจากการที่เขาทำดีกับใคร แล้วเขาไม่ได้รับความดีตอบ เจ็บจากการที่แบบพยายามทุ่มเท เพราะคนคนนี้นะ energy อาจจะเหมือนคนเจ้าชู้ อาจจะเหมือนคนที่ friendly คุยกับใครก็ได้ มีคนคุยเยอะก็ได้ แต่ว่าจริงๆอ่ะเขาเป็นคนที่ช่างเลือก เพราะฉะนั้นเวลาที่คนคนนี้เลือกใครแล้ว แปลว่าเขาจะอยู่กับความสัมพันธ์นั้นไปนานๆ ยาวๆเลยนะคะ แต่ personality ภายนอกที่คนมองอาจจะมองเฮ้ยคนนี้แบบคุยหลายคนจัง หรือว่าดูแบบดู feel กะล่อนอะไรประมาณนี้ค่ะหมอขออนุญาตนะคะ เหมือนแบบกะล่อนหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ว่ามันเป็นเพราะว่าเขายังไม่เจอคนที่ใช่นั่นเอง once เมื่อเขาเจอคนที่ใช่ที่สุด เขาจะหยุดอยู่ที่คนคนนั้น และไปยาวๆ แล้วเขาก็จะคลั่งรักมากนะคะ คนคนนี้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะคะ หากเพื่อนๆไม่รีบนะคะ ความสัมพันธ์นี้ตอบโจทย์และคนคนนี้อาจจะเป็นชาว ลัคนาราศีธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม หลักๆเลยนะคะ energy มาเยอะๆเลย เมถุนตุลกุมชาวพฤษภนะคะ ชาวเมษลัคนาเมษชาวต่างชาติต่างภาษาว่าทำได้ค่ะ วัยกลางคนและหรือวัยเท่าๆกันกับคุณค่ะ หรือเด็กกว่านะคะ ประมาณนี้ค่ะ ภายในวันที่ 17 ธันวาคมนะคะ ดาวเจ้าเรือนสุภาของคุณเนี่ยจะโคจรทับลัคนาคุณนะคะ แล้วก็ทำมุมตรีโกณ 120 องศา กับดาวประจำตัวของคุณในที่นี้อาทิตย์กับพลูทำมุมที่ดีถึงกันคุณมีโอกาสที่คุณจะรับชื่อเสียงความสำเร็จของคุณกลับมา ชื่อเสียงความสำเร็จของคุณหรือความสุขภายในบ้านของคุณ หรือความสุขของคุณที่ห่างหายไปในเดือนที่ผ่านมานะคะ ก็มีโอกาสที่จะ ดีขึ้นค่ะในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป คุณก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับโชคจากผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ในวันที่ 26 ธันวาคมค่ะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะและอริค่ะจะโคจรเข้าเรือนวินาศข้อดีอริวินาศปัญหาอุปสรรคหายไป ลาภะวินาศได้ลาภอย่างคาดไม่ถึง หรือได้ลาภลับๆไม่เปิดเผยนะคะ ไปอยู่ตรงนั้นกระดาวคู่ครองอาจจะได้โชคลาภอะไรบางอย่างจากคนคนนี้คนคุยหรือคนที่เข้ามาในเดือนนี้ก็เป็นไปได้อย่างคาดไม่ถึงก็ได้ หรือความสัมพันธ์นี้ 4-6 เจอกันในเรือนวินาศในช่วงปลายเดือน คุยกันไปอาจจะมีโอกาสได้เจอกันได้คุยกัน แล้วก็เขาเรียกอะไรอะแต่มันไม่เปิดเผยนะคะมันจะเป็นจี้ที่เริ่มดีตั้งแต่จะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนนะคะ วันที่ 26 ธันวาคม และดีไปจนถึงกระทั่งอย่างที่แม่หมอบอกจังหวะที่ดีนะคะ ก็คือ 9 มกราคมนั่นเองค่ะ ที่เขาทับรักเราเนาะนะคะ ทีนี้ดาวอังคารค่ะ <laughs> ดาวอังคารในวันที่ 27 ธันวา ก็จะโคจรเข้ามาทับลัคนาคุณด้วย อังคารคือดาวเจ้าเรือน <coughs> ปุตตะและ วินาศ ปุตตะวินาศทับลักเจอกับอาทิตย์ เจ้าเรือนสุภะมีโอกาสที่จะได้เดินทาง ท่องเที่ยวนะคะ ไปไหว้พระขอพรเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศ ร่วมกับลูกหลานบริวารภายในบ้าน คนอ่อนกว่าลูกน้อง หรือการทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆนะคะ ทางไกลมีโอกาสเดินทางไกลร่วมทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆบุตรบริวารลูกน้องลูกหลานภายในบ้านได้นะคะ แต่มันเป็นดาวคู่ศัตรูเนาะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ก็มีเขาเรียกอะไรใช้ความประนีประนอมเพราะว่าดาวพุธเราอ่ะก็คือคำพูดด้วยเราดาวพุธเราถอยหลังนะคะ ก็บางทีอาจจะรู้สึกไม่อยากจะคุยก็ได้นะ ไปก็ได้แต่ไม่ค่อยคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้ มันมีช่วงที่เวลาดาวพุธของแม่หมอเนี่ย เข้าเรือนแบบเรือนอริมรณาวินาศแม่หมอไม่ค่อยอยากคุยกับใคร โดยเฉพาะในช่วงนี้แม่หมอก็ไม่ค่อยอยากคุยกับใครนะคะ เพราะว่าตอนนี้ดาวพุธแม่หมอเข้าเรือนมรณะอยู่นะคะ บางครั้งบางคราวเราอาจจะเผลอพูดอะไรไปที่มัน คือเราไม่ได้หมายความแบบนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบพูดน้อยก็ได้แล้วรู้สึกว่า ไม่ค่อยอยากจะคุยกับใคร ไม่ใช่ไม่อยากไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แค่เราไม่อยากอ้าปากคุยเลยประมาณนี้เป็นไปได้ แต่ว่าทำงานอยู่ปกตินะคะ ยังคุยกับลูกดวงปกติค่ะ พอวันที่9ขอโทษค่ะ วันที่ 31 วันสิ้นปีค่ะ ดาวพระเกตจะโคจรออกจากเรือนอริเข้าสู่เรือนปุตตะ เราเลยมองว่าเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นช่วงที่ดาวพระเกตกระตุ้นกับดาวประจำตัวของคุณ และคุณจะมีความสุขมากขึ้น ในวันไหนคะ 31 ธันวาคมวันสิ้นปี เอาล่ะ อยากทำอะไรปลดล็อกปลดปล่อยตัวเองไปเลย เพราะอะไรแม่หมอบอกว่าแม่หมอถึงพูดแบบนี้ แม่หมอเชื่อว่าชาวธนูช่วงเดือนที่ผ่านมาจนถึงเดือนธันวาคมเนี่ย ช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ย งานเยอะ งานแก้ไขปัญหาเยอะด้วย มีปัญหาอุปสรรคทั้งบริวารด้วยต่างๆเนาะ หรือแม้กระทั่งว่าใครที่รักกุ๊กกิ๊กเนี่ย ก็จะมีปัญหาอุปสรรคตรงนี้เข้ามาเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งมันเป็นประเด็นที่ทำให้คุณน่ะรู้สึก ไม่ค่อยอยากคุยกับใครและไม่มีความสุขและดาวศุภะเข้าวินาศอ่ะมันเหมือนจะสุดแต่มันสุดไม่สุดนะคะ วันที่ 31น่ะเป็นช่วงปลดล็อกตัวเองเลยค่ะพระเกตจะทำให้คุณมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะถ้าพระเกตในพื้นดวงเดิมของคุณมาจากเรือนที่ดีนะคะ คุณก็จะมีความสุขมากขึ้น คุณจะอยากทำกิจกรรมสนุกสนานมากขึ้น ผ่อนคลายมากขึ้น enjoy the journey ค่ะ เพราะว่ามันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างรอคุณอยู่อะไรดีๆรอชาวธนูของเราอยู่นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะคะสำหรับ เดือนธันวาคมค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นเดือนเกิดของคุณด้วยนะคะสิ่งไหนที่ไม่ดีนะคะทิ้งไว้เดือนนี้ปีนี้ค่ะขอให้ปีหน้าฟ้าใหม่ค่ะชาวธนูของเราพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะขอให้คุณเจอคนดีๆเจอคนที่รักคุณและจริงใจกับคุณนะคะคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาค่ะแม่หมอก็ขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ